สงกรานต์ไทยทำออกมาดีสุดๆ จนมีแต่คนอิจฉา ล่าสุดนะครับ คอมเมนต์ชาวเมียนมา กล่าวถึงไทยว่าอย่างไรมาฟังกันนะครับ หลังจากที่สงกรานต์ไทยปีนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่ากระแสดีไม่มีแผ่วเลยนะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยผลตอบรับล้นหลาม ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไทยนะครับ มากกว่าหลายปีที่ผ่านมาเลย จนทำให้สื่อเมียนมาหรือว่าเพจต่างๆนะครับ ก็ตีข่าวสงกรานต์ไทยปีนี้กันทำให้ชาวเมียนมาบางคนนะครับ ก็มาคอมเมนต์ถึงสงกรานต์ไทย หลากหลายคอมเมนต์ หลากหลายความรู้สึกกันเลยนะครับ เรามาฟังกันครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นชาวเมียนมาท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเมียนมาสงบสุข คงสนุกกว่านี้แน่นอน ส่วนท่านต่อมานะครับก็มาอ้างว่า ในเมียนมา มีมาตั้งแต่คศ 1880 มาก่อนประเทศไทย แต่ประเทศไทยนำไปโปรโมทได้ดีกว่า จึงโด่งดังทั่วโลก ต่างชาติจึงคิดว่าเป็นประเพณีของไทยดั้งเดิม คอมเมนต์ต่อไปครับ ตะจานพม่าต้องแพร่หลายไปทั่วโลก ก็สำหรับประเพณีสงกรานต์นะครับ ในประเทศเมียนมานะครับ จะเรียกว่าตะจานนะครับ ส่วนชาวเมียนมาท่านต่อมานะครับมากล่าวเสริมว่าต่างชาติไม่เคยสัมผัสตะจานที่แท้จริงแบบดั้งเดิมของเมียนมา ในขณะที่ท่านนี้นะครับ กล่าวถึงยูเนสโกว่า ไม่ว่ายูเนสโกจะนิยามมันว่าอย่างไร ส่วนตะจานเมียนมาถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยไม่ต้องให้ยูเนสโกกำหนดใดๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่มีใครเอาประเพณีของพม่าไปได้หรอก และก็เช่นเดียวกับเม้นต์ก่อนหน้านะครับ กล่าวถึงยูเนสโกว่า ฉันไม่รู้ว่ายูเนสโกเป็นอย่างไรตะจานดั้งเดิมของพม่า เป็นของเราไม่ใช่ว่าของประเทศใดๆ ไม่สามารถขโมยมรดกทางวัฒนธรรมได้หรอก พวกเขาแค่เพลิดเพลินไปกับความสนุกเพียงเท่านั้น ส่วนท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ประเพณีของเรากลายเป็นของคนอื่น คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อถึงเวลาจะเป็นวันของเรา ส่วนท่านต่อมานะครับ ก็มาให้ข้อมูลนะครับว่า แต่ต้องบอกว่าคนพม่าในไทยเยอะมากที่ไปเล่นตะจานกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเพณีจะต้องได้รับการสืบทอดและอนุรักษ์ไว้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่มันจะเริ่มเลือนลางไปในยุคปัจจุบัน ส่วนท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวอีกว่า มันไม่ดีเท่าเมียนมาหรอก แต่ไทยนั้นทำออกมาได้โด่งดังแค่นั้นเอง แต่ในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้มาตั้งคำถามนะครับว่า ถ้าเป็นของเมียนมาก็ช่วยอธิบายว่าตะจานของเมียนมามาจากไหน ฉันไม่รู้ว่ามาจากเมียนมามาก่อน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงสงกรานต์อีกนะครับว่า นานมาแล้วสงกรานต์ไม่ได้เฉลิมฉลองกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่รู้สิว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ตั้งแต่จำความได้เนี่ย ตอนเด็กๆก็เริ่มเล่นกันแล้ว สาดน้ำกันหน้าบ้านมานานแล้ว ต่อไปครับ เจ้าของคือเมียนมา มันคือความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นานมาแล้วประวัติศาสตร์ไทย คืออะไร มีจุดเริ่มต้นมาจากไหน ชาวต่างชาติ ไม่รู้ประวัติศาสตร์ที่แน่นอนหรอก พวกเขาแค่มาเพื่อความสนุกเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะตามหลังพวกเขาในการโปรโมท แต่ก็ต้องทำให้พวกเขารู้ว่าเป็นของเรา ด้วยการโปรโมทให้ดีกว่าพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปครับ พวกเขาใช้ประเพณีตะจานเพื่อธุรกิจเท่านั้น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เราคือต้นฉบับดั้งเดิม ซึ่งของเรานั้นแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน เรามีการเฉลิมฉลองที่มีความสุขแตกต่างกันของเราเข้าถึงประเพณีอย่างแท้จริง ส่วนไทยเพื่อความสนุก แต่ในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มากล่าวถึงประเพณีสงกรานต์อีกว่า มันเป็นของประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ทุกชาติไม่ได้เป็นของใครทั้งสิ้น และชาวเมียนมาท่านต่อมาครับก็มากล่าวถึงการเฉลิมฉลองสงกรานต์ในเมียนมานะครับว่าตัดจานแบบดั้งเดิมของเมียนมาไม่ได้เป็นการเพียงการเล่นน้ำและสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเข้าวัดทำบุญทำกุศล ให้ทานแก่ผู้ยากไร้ ซึ่งไม่มีใครทำแบบนี้ได้ดีเท่าเมียนมา ส่วนท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าประวัติศาสตร์โกหกไม่ได้ บรรพบุรุษจะหัวเราะเยาะ ส่วนท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ประเพณีตาจานเมียนมาไม่รู้ว่าไทยจดทะเบียนได้อย่างไร ตอนนี้เจ็บใจที่สุดเลย ในขณะที่ชาวเมียนมาท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ผมคิดว่าควรเรียนรู้วิธีการโปรโมทของพวกเขา เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจแบบไทย ในขณะเดียวกันท่านต่อมานะครับก็มากล่าวเสริมว่า เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดี เลยไม่ได้โฟกัส เรื่องวัฒนธรรมที่ถูกเอาไปมากนัก และหากบ้านเมืองดีขึ้นเมื่อไหร่ ประชาชนชาวเมียนมาจะสามัคคีทวงคืนแน่นอน แล้วก็เช่นเดียวกับท่านนี้นะครับมากล่าวว่าเรารู้ดีที่สุดว่าเยาวชนของเราจะทำอะไรได้ และทำดีที่สุดทุกด้านแน่ และจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง มาดูกันว่าคนหนุ่มสาวของเราสามารถทำได้ดีมากแค่ไหน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าในขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังขโมยประเพณีของเรา แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณค่าดั้งเดิมของเมียนมา ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าถ้าบ้านเมืองสงบสุขก็คิดอยู่ว่าจะพากลับคืนมาได้อย่างไร ส่วนท่านนี้นะครับมากล่าวว่าที่ไทยบางที่คนแน่นเพราะว่าคนเมียนมาเยอะ ถ้าคนเมียนมาไม่ไป คนก็ไม่พลุกพล่านขนาดนี้ และก็เช่นเดียวกับท่านนี้นะครับมากล่าวว่า และถ้าบ้านเมืองเราดีขึ้นแน่นอนชาวเมียนมาจะกลับมาเล่นสนุกในบ้านเมืองของเราอีกครั้ง ส่วนท่านต่อมาครับมากล่าวว่าในขณะที่ชาติอื่นกำลังปรับปรุงในด้านต่างๆแต่บ้านเรากลับแย่งอำนาจกันไม่สิ้นสุด ส่วนท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าความสำเร็จทางเศรษฐกิจของไทยนั้น เกิดจากการส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศยิ่งชาวต่างชาติเข้ามาเมืองไทยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีต่อประเทศมากขึ้นเท่านั้นในขณะที่ชาวเมียนมาท่านต่อมาครับก็มากล่าวโต้แย้งว่าอย่าเปรียบเทียบสงกรานต์ไทยกับพม่าเลยมันต่างกันซึ่งชาวเมียนมาท่านต่อมากล่าวถึงการเมืองของพวกเขาว่า เมื่อสุนัขทหารยึดอำนาจไปวัฒนธรรมก็หายไป คอมเมนต์ต่อไปครับเทศกาลตัดจานแบบดั้งเดิมได้ถูกพรากไปจากเมียนมา โดยประเทศไทยหลังจากการรัฐประหารครั้งล่าสุดในประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับพวกเขามีความสุขเพราะมีกษัตริย์ที่ดี พวกเขาสามัคคีกันพวกเขามีจิตวิญญาณที่ดีและตอนนี้เขาเป็นเจ้าของมันแล้ว และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับซึ่งชาวเมียนมาท่านนี้มากล่าวว่า อย่าไปสนใจมันในตอนนี้เอาบ้านเมืองเรารอดก่อนกับสถานการณ์ปัจจุบัน ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเมียนมานะครับหลังจากที่ได้รับชมภาพบรรยากาศสงกรานต์ไทยในปีนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าคนคึกคักมากนะครับจนชาวเมียนมาเนี่ยต้องอิจฉากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ